แต่ว่า ความเป็นจริงนี่ท้องถิ่นบ่ได้
นี่แหละครับพวกกับมันเดียว
เอาไปเอาไปให้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเขาถ่ายไปพูดกัน นี่นี่ไอ้น้อย เอาใส่ให้ท่านมาถ่ายมาตั้ง
เลิกเข้าใจไหม เออเออมีหมดนะฮะ
ถือเลย ถือตัวนี้ตอนบุก
สวัสดีครับ
ดอกดอกไม้จะออกก็มาให้กำ เดี๋ยวขอ กำเนาะ
เป็นเรื่องดอกบนงามใจวะเอาดอกกำ
ได้
วันวันวันเจ้าของกำนี่ก็
ได้กะ ที่เปิ้นจำเป็นได้กับเปิ้นได้ลง
ยังมัน
มาเรียบร้อย
ต้องวิทยาน้อยหรอก
อืม
อันนี้เป็นตอนแล้วต้อง
ขีดนี่
อันน่ะมาได้ถามเขาหมูเรื่องเลยเนาะ
นี่แหละ
อืม
สอนให้ลำบากนะท่านเนาะ
ก็ยังที่หลังโรงเรียนปุ่นเขาไปไทยก็
ไปตรวจงานหมู่สิบสองก็หมู่สามนี่
แดงมาเนี่ย แกจะมานี่
ที่เพิ่นจะมาคงตันอยู่
ฮะ
โทรไปหาแกแล้ว
ผมโทรหาแกแล้ว
ครับบ่ปะ นายกต่อโทรศัพท์ก็บ่รับครับเรื่องบางซอยบ่มีน้ำประปาครับ ใจอุปโภคบริโภค แต่เคยขอไปหลายครั้ง ไปถึง ไอ้ สำนักงานประปาภูมิภาค เปิ้นขอเปิ้นก็บอกว่าถ้ามีงบประมาณจะลงไปดูให้ คนที่ไปขอ มีผู้ช่วยทวันกรทิพยะ ว่ามีน้ำประปา ทำเรื่องไว้ไปปีหกสอง ก็โดนหลอกมาเรื่อยๆครับจนกระทั่งปีหกสี่ มีงบประมาณมาตอนนี้ตรวจสอบแผนผังแบบแผน แต่บ่มีในซอยท่านครับ พังหลังเทศบาลท่าวังทอง ซอยสี่สิบ แต่มาตรวจพบ ในซอยข้างโรงเรียนบ้านสลา ใจ ระยะ วางท่อได้สามร้อยเมตร โดยมีต่อประปาอยู่แล้วชาวบ้าน ในสองข้างทางนี่มีประปาทุกครัวเรือน แต่ผมบ่เข้าใจว่าทางประปาภูมิภาคจะวางทับไป เพื่อประโยชน์ อะไรครับ แล้วบางบางซอยข้างล่างในหมู่ซีเนี่ย ข้างหนองบึงท่าวังทองเนี่ยเปิ้นก็ล้ออยู่ห้าสิบกว่าหลังคา ขอน้ำประปามา เกือบสิบกว่าปี แต่บ่เคยไปฮื้อเพิ่นเลย แล้วก็ในแผนผังนี่ก็บ่มีครับ บางจุดบ่มีบ้านสักหลัง ก็ยังจะทำไปอีก ผมในฐานะประธานหมู่บ้านหมู่หมู่ที่สี่ตำบลท่าวังทองนี่ก็มีความบ่สบายใจ เป็นห่วงชุมชนแห่งนี้ ที่เพิ่นขาดโอกาส บางคนอายุเกือบเก้าสิบยังบ่หันท่อประปาผ่านบ้าน เดี๋ยวท่านก็จะได้ได้เห็นพื้นที่จริงครับ ผมรับได้ตรงนี้ครับ
ความต้องการแบบชาวบ้านเป็นบางคนมันมีแล้วแบบซ้ำซ้อน ผมใครให้ว่าให้กระจายไปที่คนบ่บ่มีต่อนะครับที่บ่ได้ใจน้ำนะครับประปาส่วนภูมิภาคครับ
แล้วประปาส่วนภูมิภาคที่เขาไปติดต่อแล้วเปิ่นว่าจะได้ของครับ
ติดต่อไปเพิ่นก็
ติดต่อว่าในในเรื่องการทำ
อ๋อติดต่อไปเพิ่นก็โยนไปโยนมาเห็นไหมว่าโครงการนี้มาแล้ว ต้องทำทำมันเสร็จเลยอันนั้นบ่ได้
อืม
เพิ่นว่านะ
เปลี่ยนแปลงโครงการมาได้
ไม่โครงการบ่ได้ครับ
อืม
ผมก็เลยเออมาปรึกษาคณะกรรมการว่าเออเดี๋ยวขอไปหาศูนย์ดำรงธรรมเพื่อความยุติเป็นความเป็นธรรมครับเนาะเพื่อประโยชน์ของชาวบ้านของหมู่สี่ครับ
ในซอยนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปจี้
ไปดูน้ำท่วมบ้านท่วมพื้นบ้านบ้านปื้นเป็นแอ่งแต่มันซึมมาจากบ้านปื้นมานั่นนะครับ
แนวทางในเรื่องของการแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับทางเทศบาลตำบลท่าวังทองจะมีวิธีการดำเนินการยังไงบ้างครับ
เมืองเนี่ย ครับหลังจากที่ผมได้รับทราบจากแกนนำหมู่บ้านนะฮะผมก็คงจะดำเนินการทำเป็นหนังสือถึงผู้จัดการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดพะเยานะครับพร้อมกับเข้านำคณะตัวแทนประชาตัวแทนของชาวบ้านเข้าไปคุยนะครับขอให้ทางประปาเปลี่ยนแผนในการดำเนินงานวางท่อประปาในครั้งนี้กับที่ผ่านมาที่เขาวางแผนวางท่อประปาเนี่ยมันซ้ำซ้อนกับท่อประปาเดิมถ้าดำเนินการตรงนี้ต่อไปจะทำให้เสียผลประโยชน์หรือเสียงบประมาณเพราะว่าส่วนที่วางไว้ก่อนก่อนหน้านี้แล้วก็สามารถที่ใช้ได้มาตั้งนานละนะมันไม่สมควรที่จะมาวางท่อซ้ำซ้อนกันน่าจะขยายเขตไปในพื้นที่ที่ยังไม่ไม่มีน้ำประปาใช้ขยายเขตไปทางนั้นนะครับน่าจะได้ผลกว่าน่าจะได้ประโยชน์มากกว่านี้นะครับ
ตรงนี้ในเบื้องต้นตอนแรกที่ทำโครงการตรงนี้นี่เขาได้มาแจ้งกับทางเทศบาลบ้างไหมครับ
ทางเทศบาลไม่ทราบเลยครับทางประปาไม่เคยแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรหรือมามาพูดคุยกันเลยว่าจะดำเนินการวางขยายเขตประปาเข้ามาในพื้นที่เทศบาลไม่รับทราบเลยครับไม่ไม่ไม่ได้ทราบในเรื่องนี้เลย